สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งมีส่วนผสมแค่2อย่างเองนะคะ จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกวันนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดแบบนี้เลยนะคะ ให้เรา นำเจลว่านหางจระเข้ไปปอกแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปอกเปลือกตรงนี้เข้าออกนะคะ ทุกคน ใครจะนำไปปั่นหรือใครจะ ใช้ช้อนขูดก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สูตรพอกหน้าแนะนำให้ใช้นะคะเขาจะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไปมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราปอกแบบนี้ออกนะคะ หลังจากนั้น ใครมีที่ขูดแบบนี้ขูดแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือจะใช้ช้อนขูด หรือถ้ามีเยอะเราไปปั่นเก็บไปใช้ก็ได้เลยนะคะ ส่วนตัวจะขูดเอาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เจลที่ไปขูดออกมาแล้วนะคะ ได้ประมาณ2ช้อนชานะคะ จะใช้หมดนี่เลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นมะนาวนะคะ ใครจะใช้เป็นมะนาวแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะ เขามีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนบีบลงไปเลยนะคะ1ช้อนชานะคะ ทุกคน ถ้าเป็นเจลว่านหางจระเข้แบบถ้าเราเอาไปปั่นนะคะ เราก็จะได้แบบเป็นน้ำจงเหลงนะคะจะไม่ได้เป็นยางยืดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาไปปั่นนะคะ ทุกคน ถ้าเราใช้ช้อนหรือใช้ตะแกรงขูดแบบตะกี้นี้นะคะ เราก็จะได้แบบเป็นยืดๆแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ แต่แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่า ผิวของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวนะคะ ทุกคนใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ถ้าเราขูดหรือเราใช้ช้อนเราก็จะได้เป็นยืดๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราปั่นเราก็จะได้เป็นน้ำจงเหลงนะคะ ในส่วนของเจลสดเนาะ นี่เลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นให้เรานำเนื้อครีมมาทาบนใบหน้าของเราแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็นยางยืดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเรา เอา ไปขูดหรือเอาไปช้อนเอาช้อนขูดนะคะ เราก็จะได้เป็นยางยืดๆแบบนี้นะคะ ทาลงไปเลยนะคะ ทุกคน ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ทุกคน แต่บอกเลยว่าสูตรนี้หน้าใสไวมากๆเลยนะคะ สูตรใช้เกลียวสดพอกหน้านี้จะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่แพ้นะคะ ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ปล่อยไว้นะคะ ถ้าเราจะพอกแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ แต่แนะนำอย่าลืมนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำมะนาวนะคะ ผิวของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ